ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ 30 มีนาคม 2563 โดยใช้บุพครั่งบอลไทยครับ เราดูข่าวบอลไทยเย็นนี้กันดีกว่านะครับว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ เจ้าภาพบอลโลกต้องไม่โดนต้อนไปดูการสร้างทีมด้วยงบแพงระยับของกาตาร์ โดยฟีฟ่าประกาศให้สิทธิ์กาตาร์เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก 2022 นะฮะ ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมาย แต่สุดท้ายเมื่อประกาศไปแล้วก็ต้องไปตามติดดูกันต่อว่า จากนี้ไปวันนี้กาตาร์ทำอะไรกันบ้าง เหตุการณ์ปัจจุบันจะนำมาทุกอย่างไปสู่อนาคต แม้ว่าปัญหาโควิด -19 นี้กำลังแพร่ระบาดจะทำลายและก็สร้างปัญหาแหลกรานไปทั่วโลก ไม่รู้ว่าจะจบตรงไทม์ไลน์ไหนนะฮะ สถานการณ์ตรงนี้ทำได้เพียงภาวนาให้ทุกอย่างมีการแก้ไขกลับสู่ภาวะปกติให้เร็วที่สุดเพื่อสวัสดิภาพของชาวโลกและมวลมนุษยชน โดยการทะเลทรายอันร้อนระอุนะฮะ แล้วก็เต็มไปด้วยแดดเผาแบบร้อนๆเลยก็ว่าได้ คือการลงทุนที่ต้องเพิ่มจำนวนคูณ 2 ทุกรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสนามกีฬาแห่งใหม่ วางระบบขนส่งใหม่ โรงแรมที่พัก ระบบสาธารณูปโภคนะฮะ สิ่งเหล่านี้กาตาร์ได้จัดขึ้นมาแบบเนรมิตแทบจะทั้งสิ้น ประเทศแห่งนี้คือประเทศที่เปิดกว้างมากที่สุดในภูมิภาค และถ้าข้ามไปดูงานด้านเทคนิคนะฮะ ที่นอกเหนือจากหน้าตาทางสังคมที่ลงทุนสิ่งปลูกสร้าง ด้วยงบประมาณระดับแสนล้าน สมาพันธ์ฟุตบอลกาตาร์ได้วางแผนระยะยาว ในการเสนอเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขัน เพื่อให้ทีมฟุตบอลแข็งแกร่ง และเป็นเต้ยของเอเชีย จึงพยายามเดินหน้าระดมแผนต่างๆ มากมาย ทั้งเรื่องของการโอนสัญชาติ ผู้เล่นจากการเล่นฟุตบอลลีกในประเทศอย่างเซบาสเตียนโซเรีย แข้งชาวอุรุกวัยที่กลายเป็นกุญแจสำคัญสำหรับความสำเร็จในการถล่มประตูคู่แข่ง แต่ระยะยาวนั้นเก่งคนเดียวไม่พอ ทีมเวิร์กรวมไปถึงความแข็งแกร่งองค์กรรวมต้องมี กาตาร์นั้นใช้เงินในการสร้างลีกด้วยเม็ดเงินมหาศาลด้วยการดึงสตาร์ดังระดับโลกนะฮะมาร่วมลีกอาทิเช่นซาบี้เออร์นันเดส มาริโอ มานซูคิส และคนอื่นอีกมากมาย นอกจากนั้นยังมีโค้ชชื่อดังระดับโลกไปร่วมงานอีกหลายคน แต่ฟุตบอลเป็นเรื่องของโครงสร้างใหญ่ นั่นคือเรื่องของการพัฒนานักกีฬาในประเทศให้เก่ง และมีประสบการณ์นานาชาติที่จริง กาตาร์นั้นจึงตัดสินใจเปิด Aspire Academy ในปี 2004 เพื่อบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ฟุตบอลของตัวเองให้ยั่งยืน แม้ว่าในชาติจะมีประชากรเพียงแค่ 2 ล้านเศษแต่มีมากมีน้อยไม่ใช่คำตอบว่าจะเก่งหรือไม่ เพียงแต่ว่าจัดการอย่างมีกลยุทธ์แค่ไหน ภายใต้ตัวเลือกที่มี โดย Aspire กลายเป็นความสำเร็จในช่วงเวลาถัดมานะฮะ เพราะว่าศูนย์ฝึกแห่งนี้นอกจากจะได้หัวกะทิของกาตาร์แล้ว ยังได้เด็กน้อยที่พร้อมจะโยกย้ายถ่ายโอนเล่นให้กับทีมกาตาร์ในอนาคต ซึ่งส่วนใหญ่นั้นก็มาจากทวีปแอฟริกานะฮะ ซึ่งระยะทางหรือดินแดนไม่ห่างไกลจากประเทศกาตาร์มากนัก โดยเฉพาะนักเตะที่มาจากประเทศซูดาน กลายเป็นแกนหลักของทีมชาติกาตาร์ในชุดคว้าแชมป์เอเชียในปี 2009 ซึ่งของอัลโมเอส อารี ดาวซันโวที่ยิงไป 9 ประตู พร้อมรับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมทัวร์นาเมนต์ผลิดอกออกผลมาจากโครงการนี้ โดยการบริหารการจัดการฟุตบอลของกาตาร์ไม่ใช่แค่ฝึกฝึกและก็ฝึกเป็นวันแต่มีรายละเอียดทุกอย่างครอบคลุมทั้งเรื่องของการสร้างประสบการณ์นานาชาติให้นักกีฬา การวางแนวทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา และที่สำคัญการหาบ่อพักประสบการณ์ซึ่งมีทีมพันธมิตรหลายๆทีม ทั้งในสเปน เบลเยียม รวมไปถึงอังกฤษ รอรับปลายทางของเด็กๆกลุ่มนี้ ผู้เล่นกาตาร์ส่วนใหญ่ในระดับ U18-20 จะได้รับโอกาสไปฝังตัวอยู่ต่างแดนเพื่อสร้างการเรียนรู้พัฒนาตัวเอง นักเตะจะได้เรียนรู้นะฮะความเป็นมืออาชีพ การต่อสู้กับเพื่อนร่วมทีม เพื่อแย่งโอกาสและที่สำคัญ เพราะบ่มประสบการณ์ให้พร้อมสำหรับการทำงานหนักที่จะรออยู่ข้างหน้า หากถ้าประเมินเงินลงทุนของกาตาร์กับการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก 2022 แล้วนั้น น่าจะเกินระดับแสนล้านบาท เพราะทุกอย่างไม่ใช่ลงทุนเพียงสิ่งปลูกสร้าง องค์ประกอบของกาตาร์ต้องทำใหม่เกือบทั้งหมด รวมกันแล้วน่าจะแตะไปถึงระดับล้านล้านบาทกันเลยทีเดียว แม้ว่าจะลงทุนสูงขนาดนี้นะครับ การคาดการณ์กันว่าคงจะเป็นเรื่องยากที่กาตาร์จะโชว์ผลงานได้ดีในรอบสุดท้ายฟุตบอลโลก เพราะปัจจัยด้านเทคนิคต้องพัฒนากันอีกมากมาย แต่สิ่งที่กาตาร์จะได้หลังจากนี้ก็คือ ระบบฟุตบอลที่ต่อเนื่อง ระดับทวีปเกาะกลุ่มต้นเล็กๆของเอเชีย เพื่อยกระดับเกมระดับโลกไปให้แข็งแกร่งขึ้นนะฮะ ส่วนภาพการลงทุนของกาตาร์จะได้หลักประกันความเจริญรุ่งเรืองศรีวิไลของประเทศต่อไปในภูมิภาคตะวันออกกลาง รวมไปถึงแผนงานยกระดับเศรษฐกิจนั่นเอง เป็นได้ว่างานนี้นะผมเป็นการพูดถึงกาตาร์นะฮะที่เขาลงทุนมหาศาลไปเยอะมากพอสมควร ระดับแสนล้านคงไม่พอ ต้องระดับล้านล้านล้านเลยทีเดียว โอ้โหนะฮะเพื่อการยิ่งใหญ่ของเขา เขายอมทำทุกอย่างเพื่อให้เกิดขึ้นให้จงได้นะครับ เหมือนที่เมืองไทยของเรานะฮะ เมืองไทยของเราก็มีศูนย์ฝึกมวกเหล็กนะครับผม แม้ว่าจะน้อยกว่าเขา แต่ก็สามารถพัฒนาทุกส่วนได้เหมือนกันไม่แพ้กาตาร์เลยทีเดียว ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะผมว่าทางมวกเหล็กนั้นจะเสร็จตอนไหน และจะสามารถผลิตอะคาเดมี่ในตัวของเราเองนั้นได้ตอนไหนนะครับ ต้องรอลุ้นและรับชมกันได้ครับ งานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ธีรศิลป์หวิดซัดได้ชิมิสึอุ่นเครื่องจูบิโร่ยิงรวม 13 ลูก ยอดดูไลฟ์สดเพจเจลีกกระฉูดกันเลยทีเดียว โดยเจ้ามุ้ยโชว์ 60 นาทีนะครับเกือบยิงได้ตั้งแต่ต้นเกม แมตช์อุ่นเครื่องระหว่างชิมิสึเอสเพากับจูบิโร่อิวตะจบลง 2 ครึ่ง เป็นเจ้าถิ่นแซงขึ้นนำ3-2 โดยเจ้ามุ้ยซังธีรศิลป์แดงดาออกสตาร์ทตัวจริงในครึ่งแรก และเกือบพังประตูได้ตั้งแต่ต้นเกมหลังซัด 2 จังหวะซ้อน แต่ถูกในด่านจูบิโร่อิวตะเซฟได้อย่างเหลือเชื่อทั้งหมด ก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกในควอเตอร์ที่ 2 ช่วยทีมได้นาทีที่ 60 นะฮะ โดยมีแฟนบอลรับชมทางเพจเจลีก 350,000 กว่าครั้ง และมียอดแชร์ 3,600 กว่าแชร์นะฮะ ขณะที่ควอเตอร์ที่ 3 และก็ 4 ไปถ่ายทาง IG ชิมิสึโดยเจ้าตัวนะครับผมใช้ชุดไม่ซ้ำจาก 2 ควอเตอร์แรก ก่อนระเบิดฟอร์มโหดถล่มไป 8-0 สกอร์รวมชิมิสึเอสเพาชนะจูบิโร่อิวตะนะฮะ 11-2 เลยทีเดียว โดยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะผมที่สนาม IAI Stadium เจ้าถิ่นชิมิสุเอสเพาทีมจากลีกสูงสุดของญี่ปุ่น เปิดบ้านอุ่นเครื่องนะฮะ รับการมาเยือนจูบิโลอิวาตะที่เพิ่งตกชั้นลงสู่เจลีก 2 โดยทำการแข่งขันระบบ 4 ครึ่งนะฮะ ครึ่งละ 45 นาทีซึ่งเกมนี้ถ่ายทอดสดผ่านทางแฟนเพจเจลีกนะฮะผม ปรากฏว่ามีแฟนบอลรับชมเกือบ 350,000 กว่าครั้ง และ 3,600 กว่าแชร์เลยทีเดียว โดยเกมนี้ชิมิสุเอสเพาส่งเจ้ามุ้ยซังธีรศิลป์แดงดากองหน้าทีมชาติไทยออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ขนาบข้างด้วย 2 แนวรุกอย่างยูสุเกะโกโตะและโชตะคาเนโกะส่วนทีมเยือนนำมาโดยริกิยะอุเอฮาระและโคกิโอกาวะกองหน้าทีมชาติญี่ปุ่นนั่นเอง เปิดฉากมาได้แค่6นาทีนะผมเจ้ามุ้ยซังนะฮะมีโอกาสทำประตูให้กับทีมขึ้นนำไปได้จากจังหวะที่ได้ซัดด้วยขวาบริเวณกรอบเขตโทษ แต่จังหวะแรกติดเซฟผู้รักษาประตู ก่อนจะตามมาซ้ำดาบ 2 อีกครั้ง แต่นาโอกิฮัตตะนายด่านทีมเยือนไหวตัวทันเซฟเอาไว้ได้ จากนั้นเกมเป็นไปอย่างสูสีก่อนที่ทั้งสองทีมต่างฝ่ายต่างพยายามหาทางครองบอลกระทั่งนาทีที่34นะผมโกกิโอกาวะจะยิงให้กับจูบิโลอิวตะบุกขึ้นมานำไปก่อน 1-0 และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ มาตอนที่ครึ่งเวลาหลังนะผมชิมิสุเอสเพานั้นถอดธีรศิลป์ออกไปพักก่อนก่อนจะส่งเคนตะนิชิสวะมิดฟิลด์วัย 23 ปีคนนี้ลงมาเล่นแทน ก่อนอีก5ที่ต่อมาเจ้าถิ่นชิมิสุเอสเพานั้นมาได้ประตูตามตีเสมอได้สำเร็จจากการยิงของยูสุเกะโกโตะทำให้เจ้าถิ่นตามตีเสมอเป็น 1-1 ทว่านาทีที่ 80 จูบิโลอิวตากลับมาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งจากลูกมงในกรอบเขตโทษจ่อๆนะฮะของฮิโรกิอิโตะที่ยืนโขกเข้าไปแบบไม่เหลือซากระยะไม่เกิน 5 หลาเท่านั้น แต่ช่วง 5 ทีสุดท้ายของครึ่งหลังนะครับชิมิสึเอสพาวนะฮะจะมายิงประตูรัว 2 ตรงนาทีที่ 85 ยูสุเกะโกโตะจะมาเบิ้ล 2 เม็ดของตัวเองให้กับเจ้าถิ่นตามตีเสมอเป็น 2-2 จากนั้นช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีแรกโชตะคาเนโกะ จะมากระทุ้งประตูช่วยให้เจ้าถิ่นกลับมาแซงนำเป็นครั้งแรก 3-2 ก่อนจบเกม 2 ควอเตอร์แรกชิมิสึเอสพาวนะฮะขึ้นนำ 3-2 ซึ่งทางเพจเจลีกถ่ายทอดสดเพียง 2 ควอเตอร์นี้โดยอีก 2 ควอเตอร์ถ่ายทอดสดผ่านทางอินสตาแกรมของชิมิสึเหมือนกัน โดยกลับมาสู้กันต่อในควอเตอร์ที่ 3 เจ้าถิ่นชิมิสุเอสเพานะฮะปรับเปลี่ยนผู้เล่นไม่ซ้ำหน้าจาก 2 ควอเตอร์แรกก่อนจะมาได้อีก 5 ประตูในควอเตอร์ที่ 3 เริ่มจากนาทีที่ 2 เคนตะนิชิคาวะนาทีที่ 12 ริโยคามาโมโตะนาที 23 ยองเทเซ แนวรุกชาวเกาหลีเหนือซัดจุดโทษจากนั้นนาที 26 นะผมริโยคามาโมโตะเปิ้ล 2 เม็ดของตนเอง และนาที 27 ยองเทเซจะมายิงเม็ดที่ 2 ก่อนจบควอเตอร์ที่ 3 ชิมิสึเอสเพาขึ้นนำไป 5-0 สกอร์รวม 3 ควอเตอร์ 8-2 เข้าสู่ควอเตอร์สุดท้ายยังเป็นคงชิมิสึเอสเพาเหมือนเดิมนะฮะที่ยังคงโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครอบครองบอลอยู่เพียงฝ่ายเดียวก่อนจะมาได้เพิ่มอีก 3 ประตูจากยูอิโตะซูซูกินาทีที่ 60 ก่อนที่ยองเทเซจะมาซัดแฮตทริกของตัวเองนาทีที่ 62 และประตูปิดกล่องจากริโยคามาโมโตะที่ยังยิงแฮตทริกได้ในเกมนี้เช่นกัน สำหรับสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด -19 ทำให้เจลีกตัดสินใจเรื่องการแข่งขันศึกฟุตบอลเจลีก 2020 นั้นออกไปอีกครั้งนะฮะ โดยจะกลับมาหวดกันในวันที่ 9 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปครับ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะฮะ ผมว่าจะเป็นเช่นนั้นไหม ต้องรอลุ้นกัน ถือว่างานนี้นะผมเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาของเรานะฮะ ก็ทำเต็มที่เหมือนกันนะครับผมไม่ยอมน้อยหน้าเหมือนกัน เพียงแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะยิงผ่านนายทวารของทางจูบิโลอิวตะไปได้นั่นเองครับ ต้องรอดูอุ่นเครื่องรอบใหม่กันแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มิก้าชูนนท์ศรีหวังแบงคอกมีถ้วยแชมป์ประดับสโมสร โดยมิก้าชูนนท์ศรีนะครับหวังคว้าแชมป์ถ้วยกับแข้งเทพทรูแบงคอกยูไนเต็ดในซีซั่นนี้ให้ได้นะฮะเพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนบอลทุกคน โดยมิก้าชูนนท์ศรีกองหลังทีมแข้งเทพทรูแบงคอกยูไนเต็ดและก็ดีกรีทีมชาติไทยได้ออกมาเปิดเผยถึงความหวังของตนเองกับการรับใช้สโมสรต้นสังกัดในปีนี้มาว่าจะได้ถ้วยแชมป์สักใบในปีนี้เพื่อมอบให้กับแฟนบอลและเป็นกำลังใจให้กับทุกคนในทีม ปีนี้อยากได้ถ้วยแชมป์สักใบให้กับสโมสรและแฟนบอลของเราครับรวมถึงพี่ๆน้องๆทุกคนในทีมด้วยครับซึ่งปีนี้ผมว่ามันควรจะมีจุดเปลี่ยนสักอย่างที่จะทำให้เรานั้นสามารถไปถึงจุดนั้นได้ตามที่ผมเอาหวังเอาไว้และหวังว่าปีนี้เราจะสามารถคว้าแชมป์ตามที่เราต้องการได้ สำหรับมิก้าชูนนท์ศรีนะครับผมปัจจุบันอายุ 31 ปีเป็นลูกครึ่งมีคุณพ่อเป็นคนไทยชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีและคุณแม่เป็นชาวเวลส์ ประเทศอังกฤษจากนั้นนะฮะเริ่มต้นฟุตบอลในเมืองไทยสโมสรแรกในปี 2009 กับเมืองทองยูไนเต็ดจากนั้นประสบการณ์การค้าแข่งกับทีมอื่นๆอย่างสุวรรณภูมิศุลกากร BC เทโรศาสนะบางกอก FC สุพรรณบุรี FC และสุดท้ายย้ายมาเล่นกับทรูแบงคอกยูไนเต็ดตั้งแต่ปี 2014 นั่นเองครับนะฮะเป็นว่างานนี้มิก้าชูนนท์ศรีคนนี้ดีกรีไม่ธรรมดา และความฝันของเขาจะเป็นจริงไหมต้องรอลุ้นกันต่อไปกับสโมสรของเขากันครับงานนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์นะครับประจำวันที่ 30 มีนาคม 2563 โดยฉบับครั่งบอลไทยครับ